มาพวกมึงสวิตช์แดกแทนข้าวได้ไหม อี พี เฉพาะกิจนิดหน่อยอันเนี้ยคือกูไปโดนป้ายยามาว่ะมึงเป็นไอ้น้องสวิตช์สองตัวเนี้ยซึ่งเขาบอกว่าเสียง Thock ทุ้มดีสัตว์เลยแล้วกูลองแหละ Thock ดีจริงก็เลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็มาถ่ายคลิปให้ทุกคนช่วยเลือกดีกว่าว่าไหนดีกว่ากันคือกูกูแค่ตัดสินใจเลือกไม่ได้แค่นั้นแหละไม่มีอะไรเลยคลิปนี้คือตัวสวิตช์ที่กูได้มาเนี่ยจะเป็นน้อง Bison Mute Dragon อ่านอย่างนี้ป่าวะกับน้อง Callan วี ทรี ซึ่งเสียง Thock อะคนละโทนเว้ยแต่เสียงดีทั้งคู่เลยเดี๋ยวเอามาลองฟังให้ดูอันนี้จะเป็นแบบเดิมๆนะ อันนี้จะเป็นน้อง Mute Dragon นะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้อง Callan วี ทรี พวกมึงว่ากูไปตัวไหนดี แต่ว่าตอนเนี้ยใจกูแอบไปหาน้องไอ Mute Dragon อันนี้นะ เสียงมันยังมี character ความเพี้ยๆแบบความ marble marble ของคีย์บอร์ดตัวนี้อยู่อะเลือกไม่ถูกว่ะพวกมึงช่วยเลือกหน่อยดิ ชอบตัวไหนกันก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้นะเผื่อกูจะซื้อมาเปลี่ยนทั้งคีย์บอร์ดเลย เออแค่นี้แหละมึง กูไปแล้ว เจอกัน